ขอสวัสดีนะครับ สวัสดีสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านด้วย สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็เป็นวันหยุดอีกหนึ่งวันนะครับ ที่หลายคนต่างก็ต้องพักผ่อนท่องเที่ยวกันนะครับ บางท่านก็อาจจะทำงานสองแรงนะครับ ขอให้มีความสุขกับการใช้ชีวิตประจำวันของแต่ละคนนะครับ ฉะนั้นวันนี้เนี่ย Apple ก็มีเวลานะครับในส่วนของเรื่องการคำนวณวิเคราะห์เจาะตัวเลขให้กับสมาชิกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้เนี่ยผมมากับแนวทางนะครับ ย้ำนะครับ ผมมากับแนวทาง สี่ ชุดนะครับ เป็น สี่ ชุดฟัน สี่ ชุดเน้น นั่นหมายความว่าเป็นตัวเลขที่ผมได้ทำการคัดเลือกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับ เดี๋ยวผมจะนำพาทุกท่านไปชมไปดูกันได้เลยนะครับ หลักสิบครับนำตัวหลักร้อยบวกกับหลักหน่วยนะครับ แล้วก็ใช้หลักสิบล่างบวกกับหน่วยล่างสองครั้ง จากนั้นเนี่ยนะครับทำการบวกสามคงที่ ผลที่ได้ออกมาเนี่ยนะครับ เราจะได้ที่หลักสิบนะครับหกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ด สิบหกนะครับ สิบหกบวกแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกสามนะครับ เป็นยี่สิบเจ็ด ฉะนั้นเนี่ยครับให้เราวางที่เลขเจ็ดนะครับ ในส่วนของตัวหลักสิบ ส่วนหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วยเราจะทำการนะครับ ใช้ในส่วนของอ่าชุดหลักสิบล่างนะครับ บวกกับหลักสิบบนนะครับ ผลที่ได้ออกมาก็คือเจ็ดบวกศูนย์ได้เจ็ดนะครับ เพิ่มไปหนึ่งนะครับ เป็นแปด ฉะนั้นนะครับตัวหลักสิบเนี่ยนะครับ เราก็เพิ่มได้อีกหนึ่งแต้มก็คือเลขแปด นะครับ จับคู่แล้วนะครับ ก็จะได้ที่เจ็ด เจ็ด เจ็ด แปดนะครับ แปด เจ็ด เห็นไหมครับ สรุปแล้วก็คือหวยงวดนี้ได้เจ็ด แปดนะครับ หางเดียว แปด เจ็ด เห็นไหมครับ ผลก็จะได้มาเป็นงวดที่หนึ่งนะครับ ล่าง ไปดูต่อนะครับ ในงวดที่สองกันเลยนะครับผมนะ งวดที่สองของเราก็คำนวณเหมือนเดิมนะครับ หกบวกหก สิบสอง สิบสองบวกเจ็ด สิบเก้า สิบเก้าบวกหกนะครับ ยี่สิบห้า สิบเก้าบวกหก นะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบวกสามเป็นยี่สิบแปดนะครับ แปดบวกหนึ่งเป็นเก้า เอาละ หลักสิบเราก็คำนวณออกมาแล้วนะครับ ได้ที่แปดกับเก้าและในส่วนของตัวหลักหน่วยนะครับ เจ็ดบวกสอง เป็นเก้าบวกหนึ่งนะครับ เป็นสิบ ฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในงวดนี้ผลที่ได้ก็คือ แปดเก้าแปดศูนย์ นะครับ และก็ เก้าเก้า กับ เก้าศูนย์ นั่นเองนะครับ สรุปแล้วชุดนี้ก็ฟันไปที่ เก้าศูนย์ นะครับ ล่าง เป็นงวดที่สองแล้วนะครับ เห็นไหมครับ สูตรนี้ต้องบอกเลยว่าใช้งานได้เลย ฉะนั้นนะครับ ในงวดที่สามเราไปลุ้นต่อนะครับ สี่บวกหนึ่งเป็นห้า ห้าบวกเก้า สิบสี่ นะครับ สิบสี่บวกสามนะครับ เป็นสิบเจ็ด เราก็ เลขเจ็ดบวกหนึ่งลงที่ได้เลขแปดนะครับ ในส่วนของงวดที่สอง อ่า สูตรที่สองก็คือสูตรหลักหน่วยนะครับ เก้าบวกแปดเป็นสิบเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งนะครับเป็นแปด อืมงวดนี้นะครับต้องบอกว่าเราน่าจะหลุดนะครับ หลุดไหมครับเก้าบวกสามนะครับเป็นสิบสอง สิบสองบวกห้านะครับก็เป็นสิบเจ็ดใส่เจ็ดนะครับเจ็ดบวกหนึ่งก็เป็นแปดส่วนหลักหน่วยเก้าบวกแปดนะครับเป็นสิบเจ็ดนะครับ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดนะครับส่วนใครที่อยากจะได้ในส่วนของแบบว่าอ่าเป็นแบบเข้าเป๊ะๆเลยนะครับแบบไม่มีหลุดเลยก็คือให้ทุกท่านเนี่ยนะครับสามารถที่จะบวกเพิ่มเข้าไปหนึ่งแต้มตัวนี้นะครับ นะ อย่างนี้ก็ได้นะครับแต่ไม่เป็นไรนะครับสูตรเราแค่สี่ชุดนะครับแต่ว่าเราถือว่าเราหลุดไปหนึ่งแต้มนะครับหวยเนี่ยมันจะออกที่ เก้าแปด กับเจ็ดเก้าใช่ไหมครับเก้าแปดเจ็ดเก้าเนี่ยนะครับซึ่งเราสามารถที่จะบวกได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะสูตรนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับจากนั้นนะครับเราข้ามมาที่งวดล่าสุดนะครับ แปดบวกห้า สิบสาม สามบวกเจ็ดเป็นสิบ สิบบวกแปด สิบแปด สิบแปดบวกสาม ยี่สิบเอ็ดนะครับ หนึ่งกับสองแล้วก็เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหกนะครับใส่หก หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดเห็นไหมครับนั่นหมายความว่าสูตรนี้ทำไม Apple ถึงเอามาทั้งที่ว่างวดนี้มันหลุดแต่ว่าที่ผมประมาณเนี่ยหมายความว่า มันเข้าได้ทั้งบนทั้งล่างสูตรนี้ก็เลยอยากจะแนะนำนะครับผมนะเห็นไหมครับหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดหนีไปไหนไม่รอดนะครับได้มาทั้งบนทั้งล่างนั่นก็หมายความว่าเราตอกฝาโลงกันเลยทั้งบนทั้งล่างเลยเห็นไหมครับแต่ทั้งที่งวดนี้หลุดแต่ว่าไม่เป็นไรหลุดแล้วเราคืนได้ภายในพริบตานะครับผลที่ได้ก็คือหนึ่ง หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดเห็นไหมครับเอาล่ะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิบหกพคนี้ เดี๋ยว Apple จะพาไปทุกท่านเนี่ยนะครับไปลุ้น นะครับในส่วนของตัวเลขสี่ชุดตรงนะครับก็คืออยากจะให้ทุกคนหาลอตเตอรี่กันไว้ก่อนเนาะ ฉะนั้นนะครับสิบหกพฤษภาคมนี้เดี๋ยวไปลุ้นดูกันด้วยกันเลยนะครับ เจ็ดนะครับบวกหนึ่งเป็นแปด แปดบวกสี่เป็นสิบสองเห็นไหมครับสิบสองบวกสาม เป็นสิบห้า ห้าบวกหนึ่งนะครับเป็นหกแล้วก็หนึ่งบวกหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นสอง สองบวกหนึ่งเป็นสามเอาล่ะตัวเลขที่ออกมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าสวยงามเหลือเกินนะครับผมนะที่ห้าสอง ห้าสาม หกสองกับหกสาม ชุดนี้นะครับแอดเปิลฝากไปด้วยว่าอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับดูไว้เป็นแนวทางแล้วก็หาในส่วนของอ่าลอตเตอรี่กันไว้ก่อนนะครับชุดนี้การันตีเลยนะว่าตัวเลขนะครับจะไม่หนีห่างจากตรงนี้แน่นอนฉะนั้นสิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดฟันธงได้เลยว่าแอดเปิลนะครับอยากให้ทุกคนหาลอตเตอรี่กันตามนี้สำหรับวันนี้ผมลาไปแล้วคลิปหน้าจะเป็นตัวไหนนั้นกดไลค์กดติดตามกดแชร์เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านปลดหนี้แน่นอนสำหรับวันนี้ผมลาไปแล้วสวัสดีครับ